ค่ะ
ยังไงเสร็จจากงานนี้แล้วฟอร์มบอนกันต่อเนื่องเลยนะคะ ยาวไปยาวไปเลยนะคะ
ค่ะ
พี่ๆน้องๆหรือว่าลุงป้านาอาทุกคนที่มีใจรักบอนสีเหมือนกันนะคะ วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ พฤศจิกาเนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะคะพี่ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะสำหรับงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ทางลำปาง
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากสวนบายฮาร์ดบอนสีคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
วันนี้บรรยากาศในงานก็คึกคักแล้วนะคะ มีคนส่งบอนสีเข้าประกวดเยอะมากเลย
ค่ะ
ของทางสวนส่งประกวดสี่ต้นนะคะนำมาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ
ค่ะ ว้าว อุ้ยมาไกลมากนะคะ คุณผู้ชมต้องมาชมมาเชียร์กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจกันมาเยอะๆค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรให้เราชมบ้างคะวันนี้
ค่ะ นอกจากเราเอาบอนมาประกวดแล้วนะคะ คุณนะคะเป็นตัวแทนชาวสุราษฎร์นะคะ เป็นประธานในการจัดงานประกวดบอนสีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงเสร็จจากงานนี้แล้วฟอร์มบอนกันต่อเนื่องเลยนะคะ ยาวไปยาวไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ร่วมส่งบอนเข้าประกวดที่สุราษฎร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม
ค่ะ
ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ประเภทการประกวดบอนสีก็มีหลากหลายประเภทนะคะ ยังไงเดี๋ยวค่อยฝากทางแอดมินไปนะคะรายการ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีรายการพิเศษเช่นเดียวกันนะคะสำหรับมือใหม่ที่ฝึกเลี้ยงบอนสีนะคะลูกไม้ประเภทลูกไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีรายการขวัญใจผู้บัญชาการทหารราบที่ สี่สิบห้า นะคะยังไงก็
ว้าวว้าว
เลี้ยงฟอร์มบอนตัวลูกไม้กันไว้เยอะๆนะคะ ส่งเข้าประกวดรายการนี้สนุกแน่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ
ค่ะ ยังไงก็เจอกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนรายละเอียดนะคะเราก็จะลงไว้ในเพจให้อีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามได้นะคะ ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง
ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะส่งไม้เข้าประกวดก็ฟอร์มกันไว้ยาวๆเลยนะคะ
ใช
คุณผู้ชมนะคะ
่ค่ะ
ก็มีการประกวดต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะคะสำหรับวงการบอนสีของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้จากสวนไหนนะคะ
บ้านบอนสีวรรณาลัยค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณพี่มีมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เชิญเชิญชวนพี่ๆน้องๆหรือว่าลุงป้านาอาทุกคนที่มีใจรักบอนสีเหมือนกันนะคะ วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ พฤศจิกาเนี่ยค่ะ ทางลำปางเราจะมีการจัดมหกรรมประกวดบอนสีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่มาแล้วอาจจะมาคนเดียวกลัวเหงาชวนครอบครัวมาด้วยก็ได้นะคะ เพราะเราจะมี
ค่ะ
มันจะเป็นงานประจำปีของแม่เมาะอะค่ะ มันจะมีจุดชมวิวให้เราไปดูเหมืองลิกไนท์แล้วก็พาเด็กๆเล่นสไลเดอร์ได้อย่างเงี้ยค่ะสไลเดอร์บนภูเขาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ได้ไปงานบอนสีสวยๆ แล้วก็ได้ได้ไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครสะดวกก็ไปชมที่ลำปางได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเราก็จะลงไว้ในให้ให้ในเพจอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณคุณผู้ชมมากค่ะ ขอบคุณทางสวนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ